ปิดท้ายกันนิดนึงนะครับวันก่อนอันเนื่องมาจากสถานการณ์ทางด้านการเมืองก็มีการโยงใยไปกล่าวหาบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ในประเทศไทย เกี่ยวกับการเลี่ยงภาษีหมื่นล้าน ปรากฏว่าล่าสุดนั้นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์ เปิดแถลงนะครับระบุว่าบริษัทขอชี้แจงว่า ไม่มีกรณีที่บริษัทจะไปดำเนินการอย่างที่มีการกล่าวหาโดยบริษัทได้นำเข้าชิ้นส่วนยานยนต์จากญี่ปุ่นภายใต้ข้อตกลงทางการค้าไทยญี่ปุ่นหรือ JTEPA ชิ้นส่วนยานยนต์เหล่านั้นได้รับอนุมัติให้ใช้สิทธิตามข้อตกลงจากกระทรวงอุตสาหกรรมเสียภาษีถูกต้องครบถ้วนขณะนำเข้าตลอดที่ผ่านมา เป็นไปตามกฎหมายทุกฉบับและข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเกิดจากกรณีศุลกากรตรวจเอกสารและมีความเห็นว่าบริษัทชำระอากรไม่ครบซึ่งเป็นความเข้าใจที่ยังเห็นแตกต่างเรื่องการตีความกฎหมาย บริษัทได้ดำเนินการชี้แจงข้อมูลข้อกฎหมาย ให้กรมศุลกากรตั้งแต่ 4 ธันวาคมปีที่แล้ว กำลังอยู่ในระหว่างรอผลสรุปจากขั้นตอนของศุลกากร ในกรณีความตกลงการค้าไทยอินเดียก็เป็นกรณีที่บริษัทนำเข้าชิ้นส่วนชุดส่งกำลังรถเพื่อการพาณิชย์โดยตรงจากอินเดีย แล้วก็เสียภาษีตามอัตราที่กำหนดในข้อตกลงแต่ปัญหาเกิดจากการที่บริษัทใช้บัญชีราคาขายสินค้าผ่านประเทศที่ 3 ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติปกติในข้อตกลงทางการค้าอื่นๆแต่กรมศุลกากรมีความเห็นว่าไม่สามารถใช้สิทธิตามข้อตกลงนี้ จึงให้บริษัทชำระภาษีและค่าปรับเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามปี 55 กรมศุลกากรได้ออกประกาศอนุญาตให้ผู้นำเข้าสามารถใช้บัญชีราคาขายสินค้าผ่านประเทศที่ 3 หรือ Third Country Invoicing โดยได้รับสิทธิประโยชน์เช่นเดียวกับความตกลงการค้าระหว่างไทยกับประเทศอื่นๆ บริษัทจึงขอยืนยันว่า 51 ปี
ที่ผ่านมาดำเนินธุรกิจในประเทศไทย บริษัทดำเนินงานบนพื้นฐานความโปร่งใส ตั้งอยู่บนหลักธรรมาภิบาล และดำเนินธุรกิจที่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า รวมถึงตอบสนองนโยบายภาครัฐในด้านการส่งเสริมการลงทุนและส่งออกด้วยดีตลอดมาค่ะ